ครับ เมื่อวันที่สามธันวานะฮะสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนี่ยผมกับทีมงานของน้องเกื้อนะฮะได้เดินทาง เอ่อจะไปตกปลาที่เขื่อนเขาแหลมนะฮะ ช่วงที่ไปนี่ก็บรรยากาศก็ถือว่าบรรยากาศสวยงามนะฮะสวยมีหมอกลงอากาศเย็นนะครับ ตอนตอนแรกเราเราไปเนี่ยเราตั้งความหวังกันอย่างดีว่านะฮะว่าจะ เอาปลาขึ้นมาให้เพื่อนๆได้รับชมอันนี้เป็นน้องเกื้อช่อง พี เอ็ม Channel นี่ฮะที่ร่วมทริปไปด้วยกัน แล้วก็มีทีมงานผมอีกสองคนฮะมีต้นไทรป่าแล้วก็น้องซันบางเลนนะฮะ ทีนี้ว่ามันมีปัญหาเรื่องตอนช่วงเนี้ยเราไป มีการกล่าวถึงแพซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ไม่อยากจะเอ่ยชื่อเขานะฮะแต่ว่า พอเราไปถึงแพแล้วเนี่ยเราได้รับการต้อนรับที่โอเคนะครับแต่ว่ามันมีปัญหาที่หมายเท่านั้นเองนะฮะ แล้วเมื่อถึงแพแล้วเนี่ยอยู่ดีๆก็มีผู้หญิงมาเก็บค่าจอดรถนะครับร้อยหนึ่งซึ่งจริงๆในปกติแล้วผมจะไม่ค่อยได้เจอนะว่าเจอเก็บค่าจอดรถเนี่ย ตอนนี้เราก็นั่งเรือกำลังจะเข้าหมายกันนะครับ บรรยากาศโดยรวมถือว่าโอเคนะครับ นะเดี๋ยวเมื่อไปถึงแพแล้วเดี๋ยวจะเห็น อันนี้เป็นเกาะแพเราจอดอยู่ด้านหลังนะครับ ถ้าท่านผู้ชมเห็นเนี่ยจะสังเกตว่ามันจะมีหญ้าน้ำ ซึ่งแพเราเนี่ยณวันที่ไปเนี่ยนะเขา ผูกไว้กับ ด้านหลังของแพนะครับซึ่งตอนแรกเราเราไม่รู้ว่ามันมันมีอุปสรรคขนาดนั้นนะซึ่งทำให้เราเนี่ย สองชุดนะฮะช่อง พี เอ็ม Channel กับช่องของผมเนี่ยเสียตะกร้อรวมกันแล้วนะประมาณสามสิบชุดนะครับ แพโดยรวมของเขานี่ก็ สะอาดนะครับสะอาดดีนะฮะอุปกรณ์เครื่องครัวอะไรให้มีให้ครบนะครับแต่วันวันที่ไปเนี่ย พัดลมเขาไม่ได้ให้มานะครับโชคดีอย่างนะว่าคืนนั้นอากาศมันเย็นฮะ เราก็เลย ได้ได้นอนสบายหน่อยนะครับเพราะว่าพัดลมเขาไม่ได้ให้มาแต่เครื่องนอนน่ะเขามีนะครับ แพก็สะอาดดีอุปกรณ์ครบนะครับแต่ว่า เรามีปัญหา ที่ หมายตีนะครับคือเนื่องจากว่ามันมี ตอใต้น้ำเยอะมากนะครับ ซึ่งตอนหลังตอนตอนกลับเนี่ยมีน้องในทีมงานผมได้ไปถามเขานะฮะ อันนี้อันอันนี้เราเตรียมชะโดไปสำหรับตกปลาไหลเอ่อเตรียมปลาไหลไปตกชะโดนะขออภัยนะครับ ซึ่งก็มีชะโดมากินนะแต่ว่ามันมันคาบแล้วมันมันคายออกนะครับสังเกตเห็นด้านข้างนะจะไม่สามารถตีได้นะครับตีตีเบ็ดได้ต้องเป็นตีหน้าตรงอย่างเดียวเท่านั้นเลยนะครับ เดี๋ยวในคลิปเนี่ยมันจะมีช่วงที่เอ่อผมให้ให้เห็นนะครับว่ามันมีปัญหาตีตรงไปที่เขาบอกนะฮะจุดที่เขาบอกว่าอ่อยไว้นะครับ นะเราเอามาสิบเก้าคันสี่คนนี้สรุปแล้วตีได้ไม่ทั้งหมดนะครับเนื่องจากหน้าตีแคบมากนะครับ นะ เครื่องครัวเขามีให้ครบนะครับ หัวมีให้ครบห้องน้ำห้องท่าสะอาดนะแต่ไฟเป็นโซลาร์เซลล์นะครับ เป็นแบตเตอรี่นะฮะโดยรวมแพสะอาดนะครับ
สีแดงก็เลยเอามาวาง
นะ
อันนั้นก็ให้น้อง
เดี๋ยวรับชม
ลงไปผมก็ใช้
กัน
อันนี้แทนนะครับใช้เป็นเชือกแต่ก็ต้องคอยดูหน่อยนะ
ต่อเลยนะครับ นะว่ามันมีปัญหาเกิดจากอะไรนะแล้วทำไมมันต้องเสียตะกร้อถึง
เพราะว่า ถ้าคันถ้าปลากินเนี่ยมันพุ่งลงน้ำเลยต้องต้องคอยเปิดรอบ
สามสิบชุดนะฮะที่ไปกันเนี่ยสี่
อ่อนๆไว้ครับหน้ารอบอ่อนไว้เพราะว่าหน้าคันเออหน้าตีเขาแคบ
สี่คนสองทีมงานเนี่ยนะครับ นะฮะ โอเคนะครับ
คือจุดวางคันเนี่ยเขาเขาจะแคบนะครับก็เราต้อง เฉลี่ยเฉลี่ยกันไปนะครับจากเอามาห้าคันก็ตอนนี้เหลือสามคันก่อนเดี๋ยว เย็นๆผมก็จะลงชะโด ท้ายแพนะครับเอาโดยโดยใช้ปลาไหลนะฮะแล้วก็ลวดสลิง โอเคครับเดี๋ยวรอลุ้นกันช่วงต่อไปนะครับ ต้นมันคาบแล้วจัดการเลย ตกปลาชะโดด้วยปลาไหลครับที่ตะกี้นี่นะฮะ ปลาน่าจะกินแล้ว มาแล้วครับยังไม่รู้ปลาอะไร ปลาอะไร หมอตะกับโอ้ไซส์สวยครับน้องได้หมอตะกับ มาพร้อมหญ้า ไซส์ใช้ได้เลย ว้า นี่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  มีกับข้าวแล้วครับเมนูมื้อเย็นไซส์สวยนะเหลืองอลามเลยครับ แหมน้องต้นสายป่าทำงานอีกแล้ว โอเคครับผม ไม่พูดเยอะ ไม่รู้ไม่รู้จะร้องเพลงเดียวหรือเปล่าวันนี้ <laughs> มาอีกตัวแล้วครับ น้องได้มาหมอพัตเตอร์ ไอ้หมอตะกลับขึ้นมาเลย นี่ตัวใหญ่ด้วยอ้วนเลยตะกี้ผมทำหลุดไปตัวหนึ่ง <laughs> ตัวที่ปลดตะกร้อ ตะกร้อติดนะครับตีติดทุกคันเลยตอนนี้นะครับงั้นดูคันข้างหลังต้องเก็บคันหมดเลย บางคันก็เอ็นเกือบหมดหลอด ตีไป ทุกคันเนี่ย สองคันจะติด สามคันจะติดสองคันนะครับก็เลยบางคันตอนนี้ก็จะไม่ใช้ ตะกั่วนะครับใช้แต่ตะกร้อขึ้นมาก็ยังติด สาเหตุประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลองดู เห็นไหมครับข้างล่างมันจะเป็นหญ้าน้ำ นะฮะ แล้วก็อันนี้เป็นผลงาน ที่เราได้สองชั่วโมงที่เราสองสามชั่วโมงที่เรามานะครับ เป็นหมอตะกลับนะเดี๋ยวผมจะลองคุยกับเจ้าของแพนะครับเราอาจจะขอย้ายตำแหน่งเพราะว่า ตอนนี้ตะกร้อกับตะกั่วเนี่ย สี่คนสองสองทีมงานเนี่ยตอนนี้น่าจะเป็นสิบชุดแล้วนะครับ โอเคต่อนะครับตะกี้ที่ผมบอกว่าจะโทรคุยกับเจ้าของแพ เรื่องย้ายหมายนะครับ เขา ให้เราตี บริเวณทุ่นเนี่ยนะ เห็นทุ่นขาวๆนะครับ เขาบอกให้ตีบริเวณนั้น ทีนี้จากการสอบถามเนี่ย ผมคุยกับผู้ดูแลแพเนี่ย เขาบอกว่าด้านล่างเนี่ยมันจะเป็นเป็นประมาณว่าซังไม้ไผ่นะครับ แต่ว่าหมายเนี่ยแพเนี่ยไม่สามารถย้ายได้ อาจจะด้วยเรื่องของเกี่ยวกับเจ้าท่าหรือการย้ายอะไรสักอย่าง เพราะว่าเจ้าของเขาไปบวชอยู่นะครับ ก็ต้องเป็นไปตามสภาพนี้ก่อนนะครับ เราอาจจะย้ายหมายไม่ได้ แล้วก็ต้องรอดูว่าเราวันนี้เราจะต้องเสียตะกร้อกับตะกั่วอีกกี่ชุด แล้วก็จะมีปลาเข้าไหม ผมคาดคะเนว่าเวลาเราตีเหยื่อลงไปแล้วเนี่ย มันอาจจะไปติดอยู่ในกอหญ้าน้ำนะครับ แล้วปลาเนี่ยเข้าไม่ได้ แล้วเวลาดึงกลับเนี่ย ถ้าเราไม่ปั๊มแบบเร็วๆเนี่ย มันก็จะติดเข้ามาในกอหญ้าน้ำทำให้เป็นเอ่อเสียตะกร้อกับตะกั่วไปฮะต้องรอลุ้นกันต่อไปนะว่าถึงพรุ่งนี้เนี่ยเราจะเสียตะกร้ออีกกี่ชุด แล้วก็จะได้ปลาไหมครับ โอเคครับผม
อันนี้ไม่ใช่ปลานะครับ แต่คือเบ็ดติด <laughs> ขอเบ็ดติดนะครับตอนนี้ ติดสองคันนะดิ เรียบร้อย
เนี่ยของน้องเกลือติดอีกแล้วครับ นี่น่าจะเป็นลูกที่สิบสามสิบสี่แล้วมั้ง ขาดขาดไหม
ขาด
ขาดแล้วครับเนี่ยติดเห็นไหมฮะ คือคลิปนี้ไม่รู้จะมีผลยังไงนะ แต่ว่าผมบอกก่อนเลยว่าติดจริงๆนะครับ มันมีส่วนที่เราไม่ถ่ายก็มีนะฮะ ถ่ายก็มีนะครับ อันนี้ขาดจริงๆนะ นี่ปลายสายนะครับ เห็นไหมครับขาวๆนี่นะ เห็น
นี่ไงติดหญ้านี่ไง
มาอีกตัวแล้วเห็นไหมครับนี่หญ้าน้ำน้องได้หมอตะกับซ้ายเมื่อตอนบ่ายอีกอันหนึ่งระวังเงี้ยงมันนะ ตัวใหญ่อยู่นะอ้วนนะสีสีสีทองสวยอยู่เนาะนะครับ เป็นมีมีมีเมนูมื้อเย็นแล้ว แต่ดูคุณดูหญ้านะท่านผู้ชมลองดูหญ้าดู ผมว่าลักษณะที่เราติดเนี่ยข้างนอกน่าจะเป็นลักษณะนี้แหละครับนะแล้วอาจจะเป็นกอใหญ่ๆอย่างเงี้ยแล้วก็มันจะทำให้ตะกร้อติดแล้วมันดึงมันดึงไม่ออกนะครับทำให้ติดทำให้เราทีมเราเนี่ยเสียตะกร้อไปเป็นสิบสิบชุดแล้วนะครับนะโอเคครับผม
<laughs> ไม่ได้ติดปลานะครับ ติด <laughs> ติดสวะใต้น้ำติดตอแล้วตอนนี้
เหนื่อยแล้วติดแบบเนี้ย
ไม่ได้เหนื่อยเพราะปลาครับตอนนี้
ชันขออันนี้หน่อยอ่ะเทปเทปเทปเนี่ยเทป
ขาดไหม
ครับ อันนี้เป็นหมอระกับที่เราได้นะ ถือว่าไซส์สวยเลย เดี๋ยวน้องเกื้อกับน้องซันจะทำอะไรกิน ต้มยำ
ต้มยำครับ
ต้มยำหมอตะกับ
อย่างน้อยๆเราก็มีอาหารมื้อเย็นก่อนนะครับสำหรับทริปนี้
อืม แล้วก็มีอีกเมนูหนึ่งครับ แกงป่าไก่ ครับ อันนี้มีพ่อครัวมา สองคน ปลาใหญ่ยังไม่ได้ก็เล่นปลาเล็กก่อนนะครับ ถือว่าเราไม่แห้วนะวันนี้ แต่เสียก็ตะกร้อไปเยอะมาก ต้องกินให้คุ้มวันนี้ <laughs> โอเคครับผม
เข้าแล้วอ่ะเข้าต่อ กินมันเข้า
เรียบร้อย
มันกินแล้วมันเข้าตอเลย
ครับ วันนี้กับข้าวเย็นวันนี้ก็แกงป่าไก่ ต้มยำปลาหมอที่เราตกได้นะครับ แล้วก็ไข่เจียว แต่อันนู้นต้ม
แกงแกงป่า
แกงป่าปลาคังที่เราสั่งมานะครับ อ่า มื้อเย็นนะครับ ส่วนปลาก็ติดต่อกันวุ่นวายตอนนี้ก็ขอพักก่อนนะครับ กินข้าวก่อน ติดอีกแล้วครับ ติด ติดทุกไม้หกโมงกว่าครับ น้องได้ตัวแล้ว แต่ว่าเข้าตอครับ เข้าตอเหมือนเดิม วันนี้เรามีแต่รายการตอทั้งนั้นเลย
อยู่พี่
ลองงัดดูดิอยู่ไหม
โอ้โหมันกดมันพาเข้าตอเลยใช่มันกดแล้วมันพาเข้าเลย
กดแล้วเข้าตอเลยครับ
มันกดแล้วมันพาเข้าเลย
ดึงออกยัง ติดตออีกแล้วครับ เป็นเรื่องกิจวัตรเลยตอนนี้ น้องเกื้อติดอีกแล้ว ติดต่อตลอด ติดกับทุกไม้เลยครับ ติดอีกแล้วครับ ไม่รู้ว่าลูกที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย น้องเกื้อติดอีกแล้ว ผมหยุดตกแล้วครับตอนนี้ เพราะว่า ติดตะกร้อ ติดตอจนตะกร้อตะกั่วจะหมดแล้วครับ นี่ก็ติดอีกแล้ว คันนี้เป็นคันที่สองนะที่เอาขึ้นของน้องเกื้อเนี่ย นี่ถ่ายไว้เป็นหลักฐานว่าติด
เช้ามานี้ติดคู่เลยครับ ติด ติดสองคันพร้อมกันเลย นี่เป็นหลักฐานว่ามันติดจริงๆ
อันไหนมา
ครับสวัสดียามเช้าของเช้าอีกวันหนึ่งครับเมื่อคืนผมหยุดตกตั้งแต่ตอนสามทุ่ม เนื่องจากว่ามันติด ติดทุกไม้ นะครับก็ดูตัวอย่างสาเหตุการติด ข้างล่างมันจะมีพวกเอ็นเก่านะฮะอาจจะเป็นแล้วก็น่าจะเป็น เอ่อหญ้าใต้น้ำอะไรประมาณนี้ก็เลยหยุดตกเลยนะครับคลิปนี้ก็คงไม่ได้ปลานะครับ แต่ว่ามาแจ้งให้เพื่อนๆได้ฟังว่า เวลามาหมายเนี่ยลองเช็คหมายให้ดีนะครับอุปกรณ์ต้องพร้อมนี่จริงๆทีมงานผมก็เตรียมกันมาเป็นสามสี่สิบลูก แต่ทีนี้ว่ามันติดแล้วเนี่ยรวมของช่อง พี เอ็ม ด้วยของช่องผมด้วยเนี่ย เมื่อคืนเนี่ยน่าจะมีประมาณสามสิบลูกนะครับ ก็ถึงได้เก็บเบ็ดกันหมดตอนนี้ไม่ไม่ตกครับเพราะว่ามันตกไปมันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไร มันมีแต่ติดตออย่างเดียวเนี่ยลักษณะ มันจะเป็นหญ้าใต้น้ำแบบเนี้ย นะมันเป็นหญ้าใต้น้ำเนี่ย ผมว่าพื้นข้างล่างกันน่าน่าจะประมาณเดียวกันนะครับ นะก็คลิปนี้คงไม่ได้ปลานะรอเขามารับกลับฮะ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามนะฮะคลิปนี้บางคลิปผมอาจจะตัดเสียงออกนะครับแล้วก็ใช้การอธิบายแทน ก็อยากให้คนที่ไม่รู้จะได้รู้นะครับ แต่เราก็หมายความว่าเราไม่ได้ว่าแพ้เขานะแต่จังหวะ คือเขา ลากเรามาเข้าจุดเนี่ย ซึ่งเราได้แจ้งแล้วว่า จุดเนี้ยตอมันเยอะนะครับแล้วติดทุกไม้เราไม่เราไม่ได้แกล้งก็อยากให้เขาย้ายหมายเขาบอกเขาเขาไม่ย้ายฮะไม่ย้ายก็เลยเราก็ แล้วกลับเช้าเราก็เลยกลับก่อน เราไม่ได้อยู่ต่อนะฮะก็เลยกลับเลยก็ขอขอบคุณผู้รับชมทุกท่านนะครับด้วยความขอบคุณนะครับสวัสดีครับ